สวัสดีครับ วันนี้ อีสานคืนนาป่าคืนถิ่น พามาดู มะลิที่ปลูกไว้ เพาะไว้เพาะไว้ที่หลังบ้านที่จะเอาไปปลูก ที่สวน เพาะไว้ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบ น่าจะแปดสิบกว่าพอเอาทยอยเอาไปปลูกครับโตขึ้นมาหน่อยก็เอาไปปลูกแล้ว นี่ครับ มะลิสวยๆครับ เพาะ หลังบ้าน อันนี้พอไว้เอาลงดินนี่ได้ประมาณ เกือบเกือบจะ เกือบสองเดือนแล้วเดือนกว่า อืม อันนี้ก็ ส่วนนี้ต้นใหญ่นี่ก็ จะเอาไปปลูก น่าจะปลูกได้แล้วล่ะ สูง พอสมควรแล้ว นะครับ รดน้ำทุกวัน อันนี้ก็อีกสักสองสามเดือนก็ปลูกได้ ตอนนี้ก็พอปลูกได้แล้ว นี่ก็ สักอีกสักสามเดือนปลูกผมว่าอาจจะปลูกพร้อมกันเดือนพฤษภาหน้าฝน เข้าจะเข้าหน้าฝนก่อนเข้าหน้าฝนน่าจะพอดี ส่วนอันนี้ เม็ด ที่ผมซื้อลูกมา แล้วก็เอา บ่มไว้ ในขุยมะพร้าวครับบ่มเม็ดไว้ในขุยมะพร้าวบ่มไว้เป็นเดือน แต่ปรากฏว่าไม่ออกราก ก็เลยเอาทิ่มลงลงดินเลยเอาขุยมะพร้าวเนี่ยปิด ด้านหน้าดินไว้ แต่กลับงอกครับ งอกรากออกรากขึ้น แนะนำนะครับการเพาะ เม็ดมะลิเนี่ย ควรที่จะใส่แช่ไว้ในน้ำส้มควันไม้ก่อน แล้วก็จะ จะทำให้ ออกรากดีผมว่านะ ส่วนเนี้ย ต้นนี้ ต้นนี้ก่อนอันเนี้ย เหลือแต่ตอครับ ปรากฏว่า เม็ด น่าจะติดเชื้อรา แล้วก็ อยู่ดีก็หลุดไปเลย ไม่ออกใบ หลุดไปทั้งขั้วก็ตายก็เลย เอาเม็ดที่ไม่ได้ที่ไม่ ไม่มีรากงอกครับ ผมก็เอาเม็ดทิ่มลงดินไปเลย เราขุยมะพร้าวปิดไว้แล้วก็รดน้ำทุกวัน ปรากฏว่า เม็ดที่ซื้อมาพร้อมกัน ซื้อลูกมาแล้วก็ได้เม็ดมาเอา บ่มขุยมะพร้าว ไว้พร้อมกัน ไอ้เม็ดที่งอกรากผมก็เอาทิ่มลงดินเลย แต่ส่วนเม็ดที่ไม่งอกรากเป็นเดือน ถึงจะเอาเสียบลงดิน ก็ปรากฏว่างอกทุกเม็ดครับ งอกทุกเม็ดเลย ส่วนเม็ดนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ตาย ผมก็เลย ทดลองดูว่าเม็ดที่ไม่งอกราก เอาทิ่มลงดินเลย ผมกลัวไม่งอกก็เลยเอาฝังไว้สองเม็ด ปรากฏว่าเนี่ยครับ เริ่มมีรากแล้วเนี่ย ทั้งสองเม็ดเลย เนี่ย ชุดนี้พร้อมกัน แปลกดีครับ ถึงจะใช้เวลานานพอสมควรในการเพาะเลี้ยงไว้ คิดว่าน่าจะประมาณสักหกเดือนถึงจะพร้อมปลูก ตั้งแต่ นับตั้งแต่ซื้อลูกมา กินลูกมันละ แล้วก็เอาเม็ดมา เพาะมาบ่มไว้ ในขุยมะพร้าว ถึงประมาณสิบห้าถึงสามสิบวัน ก็เอาลงดิน ส่วนเม็ดไหนที่ไม่งอกรากก็เอาทิ่มดินไปเลย แล้วก็รดน้ำทุกวัน ผลสรุปที่ได้ ก็คืองอกทุกเม็ดครับ งอกทุกเม็ดเลย <laughs> แต่ว่ามีแค่สอง สอง ทั้งหมดเหลือ เห็นแค่สองเม็ดที่ว่าขั้วหลุด ไม่ออกใบหลุดทั้งยวงเลย อันนี้ตายครับ ตายสอง สองต้น ก็ถือว่าคุ้มครับ ต้นละ ที่สวนเขาขายต้นละ ร้อยยี่สิบบาท แต่ผมว่าซื้อลูก ได้กินลูกด้วย ได้กินผลมันด้วย แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ คุ้มกว่า ถึงจะไปซื้อไกลหน่อย ไปซื้อที่นครปฐม ที่สวนตั้งศิลป์นะครับ เพื่อนๆก็ลองเซิร์ชเข้าไปหาดูได้ แต่ผมอยู่ดอนเมืองนะครับ ก็เลย สะดวกไปที่สวนตั้งศิลป์นี่ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ ขับรถไปก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ไปซื้อ ลูกมากินแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ สวยทีเดียวครับชอบ ใบ เขียว งามดีครับ ที่สวนก็ปลูกไป พอสมควรแล้วครับ ที่ชุดหลังที่ผมเอาต้นใหญ่ไปปลูกนี่ก็เดี๋ยวสัก สองเดือนสักเดือนสองเดือนเนี่ยจะไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง พอดีลงปลูกหน้าแล้ง หน้า หนาวพอดีไม่มีน้ำรดด้วย <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูกัน แต่ห่มฟางไว้หนาอยู่ อันนี้ก็ต้นคู่ครับที่เคยลงไปต้นคู่ก็งามครับ ต้นคู่นี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับเนี่ย เอาลงไปเม็ดหนึ่ง คิดว่ามันจะไม่งอกแล้วเสียบลงไปเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งกลายเป็นงอกคู่เลย สวยครับ แล้วก็จะมี ส้มเขียวหวาน ก็เพาะไว้ นี่เงาะ นี่เงาะแล้วก็ลำไย อ่า ลำไยก็ สัก อีกสักสามสี่เดือน ก็น่าจะพร้อมปลูกแหละ ลำไย ปลูกไว้พร้อมๆกับ มะลินี่ก็น่าจะพอดี ส่วนที่สวนหลังบ้าน ก็จะมีพริกช่วงนี้พริกแพงนะครับพริก มีพริกมีมะเขือ มีมะระขี้นก มีขิง ขิงหรือข่านี่แหละ ครับ นี่ให้หลังบ้านติดคลองแล้ว อ่า ตรงโน้นก็ เป็น สวนของ คุณตาอีกท่านหนึ่งท่านก็ปลูกกล้วย ปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้ไว้ท่านก็ทำสวนหลังบ้านเหมือนกัน ฝั่งโน้นก็ทำครับ มีมะละกอไกลหน่อย มองไกลๆนู้น ตรงมอไซค์วิ่งแล้วครับเนี่ย เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ กรุงเทพนะครับเนี่ย พื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้ เชิญชวนครับปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้ปลูกกันเองเนี่ยผมว่า เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยครับ ยิ่งเราเพาะเอง ต้นไม้ทุกต้น แล้วเราจะรัก ทนุถนอมต้นไม้ที่เราเพาะ ต้นต่อ แล้วก็ปลูก ต้นนี้ครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด ใบนิดเดียวเองเท่าโอ้โหเท่ากับปลายนิ้วก้อย แต่ก็รอด ยังเกิดได้ ให้ดู ต้นไม้ที่เพาะเพาะไว้ จะเอาไปลงปลูก สวยจริงๆครับ ความสวยงามของต้นไม้ เชิญชวนเพื่อนๆหาต้นไม้ไปปลูกที่สวนกันครับถ้าเกิดมีที่สักไร่สองไร่ปลูกข้างบ้านก็ได้ครับ นะ ทำให้โลกเราไม่ร้อนเหมือนทุกวันนี้โลกร้อนจริงๆช่วยกันคนละไม้คนละมือ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลง เพิ่มไปเรื่อยๆติดตามนะครับ ขอบคุณครับ